สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เรามาตามความฝันปูอนุชิต ทราบข่าวว่าปูอนุชิตฝันเห็น พระเกจิอาจารย์สามองค์นะครับ ก็คือหลวงปู่สวง หลวงพ่อยา แล้วก็หลวงปู่อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็คือฝันแบบนี้นะครับ จะเป็นตัวเลขอะไร ดูว่าปูอนุชิตจะตีเป็นตัวเลขอะไรนะครับ ตามไปดูความฝันปูอนุชิตพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
มาติดตามความฝันปู่เด้อครับวันนี้
จ้า อืม
ทราบข่าวว่าปู่ฝันดีมากวันนี้
อืม ฝันดีมากเลย ฝันเห็นครูบาอาจารย์เนาะเป็นหลวงพ่อ
ครับ
เล่าเลยเนาะ
ครับผม
ก็ประมาณวันโกนเนาะ ปู่ได้นอนสมาธิไป ก็หลับ หลับไปก็ ครูบาอาจารย์หลวงปู่สวง ท่านก็นิมนต์มา หลวงพ่อยา ครูบาอาจารย์ ท่านก็มนต์มา อีกทั้ง หลวงปู่ที่อยู่วัด ตรงข้ามกันตรงวัดบ้านสดี ตอนนี้ท่านไม่สบายเนาะ ต้องนอนอยู่โรงพยาบาลหลวงปู่ยม ท่านก็นิมนต์มาเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าท่านเนี่ย มาให้ลูกหลานเนี่ย ประกอบพิธีอะไรก็ยังไม่ทราบนะไม่รู้เลย ท่านก็ปลูกเปนอนตรงต้นกระท้อน ท่าน พักอยู่ตรงนั้นแต่หลวง พ่อหลวงปู่ยาเนี่ย ท่านจะเดินขึ้นมา ตำหนัก แล้วท่านก็เดินไปเดินมาให้เราจัดระเบียบพิธีอะไรก็ อันนี้ก็ไม่ชัดเนาะ ทีนี้ก็หลวงปู่ท่านก็อยู่กับปู่ยมหลวงปู่สวง แต่ไม่รู้ว่าท่านคุยอะไรกัน ปู่ก็ เดินไปกราบท่าน แล้วก็รับคำสั่งจากพระอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ปู่นี่แหละหลวงพ่อยาท่านก็บอกว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่ สรุปแล้วก็คือปู่ ไม่ชัดเลยไอ้ความฝันเนี่ยที่ว่าท่านให้ทำอะไรเนี่ยคำว่าไม่ชัดก็คือท่านบอกทำอะไรเนี่ยเรา ตีความหมายไม่ออกแล้วก็ คือไม่ชัดเจนนะเนาะไม่รู้ว่าท่านบอกให้ทำอะไร แต่ถ้า ปู่สังเกตดู ถ้านิมิตเห็น บรมครู หลวงปู่แล้วก็ครูบาอาจารย์เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่อง โชคลาภมีแน่นอน
ฝันเห็นหลวงปู่สวงนี่มีแน่นอน
มีแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าท่านน่ะ โปรดลูกหลานอยู่แล้ว นะทั้งสามท่าน ที่เห็นท่านเป็น หลวงปู่หลวงพ่อเป็นบรมครูของเราเมื่อท่านมาในนิมิตแบบนี้ในสถานที่ของเราแบบนี้ท่านย่อมที่จะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้ลูกหลาน เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดดวงเปิดวาสนาเปิดบุญบารมี เปิดทั้งศีลทั้งธรรมให้ลูกหลานได้สว่างตรงนี้ ได้พบกับทางสว่าง แต่จะให้ปู่ คาดเดาไปแล้วในนิมิตแบบนี้ก็คือ ท่านน่าจะนำโชค หรือนำวาสนามาให้ นะ แต่ถ้าถามว่า เลขมงคล ตามจิตใต้จิตสำนึกของปู่เนี่ยนะ ในเรื่องโชคเนี่ยนะในเรื่องเลขมงคล ปู่ จะเน้นไปที่เลข9เลข 8เลข3นะแค่นี้
เลขเก้าอ๋อเก้า ไม่ว่าสามปู่เป็นยังไงนะ
3ก็คือ พลังบุญบารมีทั้งสามพระองค์
โอ้สามองค์อ๋อสาม
สามท่านคือสาม
เป็นทั้งสาม
ใช่9นี่ก็คือสูงสุด ของตัวเลขมงคล
อ๋อ
นะเพราะท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระเกจิอาจารย์ เรื่องลือชื่อในเรื่องการสร้างบารมี นะ ก็คือเลข9ขึ้นสูงอยู่แล้ว ถ้าเป็น ผู้ที่มีบุญบารมีมาหาเนี่ยเลข9ขึ้นบน ขึ้นสูงสุด เลข8คำว่าเลข8นั้น คือเราจัดระเบียบพิธี แต่มันไม่ชัดใช่ไหม ที่พระอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ชัด ท่านบอกมาแต่ความในจิตใต้สำนึกของปู่ มันไม่ชัดเจนว่าท่านให้ทำอะไร แต่ปู่ตีความหมายว่าต้องเป็นเลข8เลข8นั้นเนี่ย เขาเรียกว่า8อรหันต์ ถ้าฝันเห็นพระอรหันต์ แน่นอนเลข8ต้องมา ควบคู่กับเลข9แต่นี้ท่านมาสามรูปเนี่ย สามองค์เนี่ย ก็คือเราแค่ตีเลขมงคลก็คือเลข3ตามไปด้วย เนาะ
983 389
อันนี้ลองไปวิจารณญาณกันดูไปคิดดูนะ ว่าที่ปู่พูดมามันจะเป็นเหมือนที่ปู่คิดไหม นะ
อันปู่ก็เขียนให้ลูกหลานได้ดูหน่อยหนึ่งนะครับเผื่อ FC ตีความฝันไม่เป็นก็ไปตีเอาเองด้วยเด้อ ครับ เลขเม็ดเดียวนะครับหางเดียว ความฝันของปูอนุชิต เคยฝันแม่นหลายงวดนะครับ แต่389มา38 389หรือ398ก็ได้แล้วแต่นะครับจับสลับเอา
สามตัวเป็นแสน
แต่สองตัวไม่มีปู่มีแค่นี้
สองตัวใช่ไหม
จ้ะจับคู่เอาปูจับคู่ให้ FC จ้ะให้ปูจับคู่ให้นะ
จับคู่เอาเนี่ยเนาะ
เป็นเลขในเลขความฝัน
ฝันเห็นหลวงปู่สวงหลวงปู่ยานะครับหลวงพ่อยาแล้วก็ หลวงปู่อะไรองค์หนึ่งหลวงปู่
หลวงปู่ยม
หลวงปู่ยม
แต่ท่านก็ไม่สบายไม่รู้ว่าท่านจะ มรณะอันไหนไม่ทราบตอนนี้นอนท่านนอนพักรักษาตัว
หลวงปู่ยมอยู่ไหนครับ
นี่อยู่ตรงนี้
ที่ อยู่บ้านสดีตรงนี้
อ๋อ
ก็เป็นเครือญาติของปู่เอง
อ๋อหลวงปู่ยม
ท่านก็เป็นหลวงปู่หลวงตา จะเป็นเครือญาติทางแม่ นะหลวงตาหลวงตายม
หลวงปู่ยม
ชัดมากเห็นท่านร่างสูงใหญ่นะ เหมือนหลวงปู่สวงเลย หลวงตายม นะ
หลวงปู่ยม อายุของท่านกี่ปีแล้วว่าตอนนี้
ไม่สบายหลวงปู่
อ่ะ ปู่จะจับให้อย่างนี้นะ
สี่นะครับ
สองตัว กลับด้วย
จับด้วย
ไปกลับเด้อค่ะไปกลับ
ไปกลับนะครับ
89 89 39 83ค่ะ
ประมาณนี้
อันนี้ก็คือเลข
งวดวันที่ 16เนาะ
ความฝัน
อ่าอ่า
16 กันยา
อ่า
FC ถามว่าไม่เห็นวันที่เท่าไหร่เนาะ
แบบว่าชอบ สุดๆสักคู่ได้ไหมครับปู่
16
ถ้าชอบ
ชอบสุดๆนะครับ
วงกลม
วงกลมนั่นหน่อยครับ
วงกลมไม่เหลือแค่เม็ดเดียวหางเดียวนะครับ
ครับผม
มันนั้น FC ไปตีเอาเองจับเอาเองครับ
ดูชอบ39
ตัวที่ชอบที่สุด
39
39ชอบสุดเลยครับ
ประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้จะชัด
ครับ
ตัวนี้จะชัดมากเลยบอกว่า
ใช่เพราะว่า เราตีง่ายๆไง ท่านสามรูปไง เลขเก้าคือเป็นเลขพระอยู่แล้ว พระผู้มีบารมีสูงอยู่แล้วเลขเก้าเป็นเลขมงคล
ครับก็ตัวเดียวกันมาเปลเอาเฉยๆเนาะ มันไปจาก389นะตัวเดียวกัน FC มาตีเอาเฉยๆนะครับ เลขปกติมีให้หางเดียว โอเคครับปู่ ซึ่งฟันวันนี้ปู่เคยฟันบ่อยไหม
ไม่นะ5 เดือนจะมาครั้งหนึ่ง จะฝันเห็นบรมครู ปู่ครูหลวงปู่3 เดือน5 เดือนปีหนึ่งจะเห็นท่านมา3 รอบ หลวงปู่สวงเรานะ และครูบาอาจารย์ ของปู่เนี่ยท่านจะมาบ่อย ถ้าปู่ไม่นิมิตเห็นเนี่ยอย่างหลวงพ่อยาเนี่ย เราก็แม่ครูก็จะนิมิตเห็น วันนั้นท่านนิมิตเขานิมิตเห็นเมื่อช่วง เข้าพรรษา ยังไม่เท่าไหร่หรอกเขาก็นิมิตเห็นเนี่ยทางแม่ครู ท่านก็ลอยมาหลวงปู่ยา ลอยมาแล้วท่านก็มีเราเรียกว่าธรรมจักรนะเนาะ แล้วก็สาดส่องลงมาที่ศาลาเรา มาหาตัวปู่เนี่ย เขาก็นิมิตเห็นอย่างนี้ แล้วท่านมาไม่นานเพราะว่าแล้วท่านก็ลอยหายไป อันนี้คือหลวงปู่ยา หลวงพ่อยานะศิลปันโน ท่านจะมาทอดจิตมาหาลูกศิษย์ บ่อยอยู่ นะเห็นท่านบ่อย
ครับแล้วหลวงปู่สวงยังไงหลวงปู่แต่หลวงปู่สวงมายังไงครับหลวงปู่สวง
เพราะท่านก็สำเร็จแล้ว หลวงปู่นี่อยู่ๆท่านก็ออกมาจากนี่เลย จากต้นโพเลย
จากต้นโพเลย
ท่านไม่ได้ไปไหน จิตของท่านออกมาจากต้นโพเลย กระท่อมต้นโพนะต้นไทร